ปูเยอะมากนะคะทุกคนได้ทั้งปูได้ทั้งกบนะคะวันนี้ <laughs> แต่กบก็เอาไปขังไว้แล้วนะคะยังไม่ได้หักขานะคะมันก็เลยนี่ค่ะนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะก็เป็นลาบปูนะคะที่แม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนาะ นี่นะคะเรียกแกงอ่อมปูนะคะค่ะสวัสดีค่ะพบกับสไตล์บ้านนา Channel นะคะวันนี้อยู่กับหนูอีกแล้วแล้วก็นี่ค่ะไปขุดปูนามาเนาะนี่ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเมนูลาบปูนะคะเดี๋ยวจะเอาเมนูมาฝากกันนะค่ะเราจะมาย่างปูกันนะคะนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างเนาะแบบคนอีสานเขาย่างกินกันนะคะแบบเอ่อโรยเกลือใส่กระดองปูนะคะแล้วเราก็จะเอาไปย่างเนาะแล้วมันปูมันก็จะเยิ้มๆนะคะแล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็ได้ปูมาเยอะเลยทีเดียวนี่ทุกคนดูเต็มกำมังเลยนะคะก็ไปขุดมาดูสภาพมือนะคะเหนื่อยมาก <laughs> แต่ก็คุ้มค่ะ <laughs> เหนื่อยแต่คุ้มนะคะนี่วันนี้ก็
ปูก็เยอะเนาะ
ใช่รูปูก็เยอะมากนี่ยังขุดไม่หมดเลยนะคะแค่วิ่งนาวิ่งเดียวเนาะ
ใช่ปูนี่เขาเขาก็จะขุดหลังเกี่ยวข้าวนะครับหลังจากที่ชาวนาเขาเกี่ยวข้าว
ตอนเกี่ยวข้าวไม่ได้สิ <laughs> เดี๋ยวชาวนาเขาก็เอาเคียวขว้างหัว <laughs> ปูเยอะมากนะคะทุกคนได้ทั้งปูได้ทั้งกบนะคะวันนี้ <laughs> แต่กบก็เอาไปขังไว้แล้วนะคะยังไม่ได้หักขานะคะมันก็เลยต้องขังไว้ก่อน
ได้ได้กบมาสองตัวเนาะ
ใช่ไปขุดปูแต่ได้กบนะคะทุกคนก็เหมือนคลิปที่แล้วนะคะขุดปูได้กบนี่นะคะนี่ตัวขนาดนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปดองไว้ตำส้มตำนะคะที่ทุกคนกินตำปูปลาร้านั่นเองนี่เราก็จะไปปิ้งไปลาบนะคะไปอ่อมเนาะทำได้หลายอย่างนะคะปูก็แล้วแต่คนทำกินนะคะทำทานกันที่บ้านเนาะ เยอะมากเลย ค่ะเดี๋ยวเราไป ย่างปูกันดีกว่าไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เราก็ทำการแกะแล้วนะคะแกะแล้วเดี๋ยวเราจะแกะเอามันนะคะเนี่ย มันออกจากตัวปูก่อนนะคะแล้วเราก็จะเอาไปทำลาบนะคะเดี๋ยว จะมาดูสูตรวิธีการทำอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวเราแกะมันปูให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราค่อยจะมาทำวิสอนเอ่อพาดูวิธีการทำลาบนะคะนี่อันนี้มันปูที่เราแกะออกจากตัวเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่อันนี้ตัวก็จะแยกต่างหากเนาะเดี๋ยว จะเอาไปตำให้เนื้อปูมันออกนะคะแล้วเราค่อยจะเอาไปต้มแล้วก็จะได้เนื้อข้นๆมันอยู่ในน้ำเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะมันนะคะนี่ที่กระดองปูก็มีมันเยอะเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะแกะออกมาก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยจะเอาไปทำการ อ่อมหรือว่าไปทำลาบนะคะนี่เนาะ เดี๋ยว ติดตามกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราแกะให้เสร็จก่อนนะคะ ไปค่ะแล้วก็แกะมันปูแบบนี้เนาะเอา หางช้อนนะคะแกะ แคะแคะแคะแบบนี้นะคะ
มันต่ำใจ ที่รู้ว่าเป็นเยอะนะใครแม่ อ๋อ
มันปูเยอะ เลยนะคะนี่เราแกะมันปูออกมาเนาะ ค่ะนะคะ เราเอาเนื้อมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาต้มเนาะนี่กำลังเดือดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าต้มเดือดเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆเหมือนที่เราเคยเห็นเนาะ อันนี้เป็นมันมันนะคะ สีเหลืองเนี่ยค่ะนี่ที่เราแกะออกจากตัวปูกับกระดองปูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเนื้อมันนะคะ เป็นเนื้อปูเนาะที่ตำเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะคะ มันเดือดอีกนิดเดียวนะคะ ก็เป็นเนื้อสีเหลืองขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ก็จะได้เนื้อข้นๆเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เนื้อปูเนาะที่แบบมันเดือดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อก็จะอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือเนื้อปูเนาะ เนื้อล้วนๆนะคะ เนี่ย อันนี้เดือดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราค่อยปรุงเครื่องลงไปเนาะ เวลาเราทำลาบปูหรือแกงอ่อมนะคะ ค่ะ ก็มีเดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมกันนะคะ นี่พริกกระเทียมเนาะ ก็พริกแห้งนะคะ ตำพริกให้แม่นะคะ แม่จะทำแกงอ่อมนะคะ ใส่หน้าไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่บวบนะคะ นี่ ใส่บวบลงไป แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ก็ผงปรุงรสรสหมูนะคะ นี่ ใส่ลงไป น้ำปลาค่ะ โอ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ นี่เป็นผักชีลาวเนาะ โอเค จะใส่ผักชีลาวลงไปเลยค่ะ หอมผักชีมากเลย นี่นะคะ เขาเรียกแกงอ่อมนะคะ อ่อมปูเนาะ นี่ค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รอจน บวบสุกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะ คนให้ผักชีจมน้ำนะคะ บวบเขาจะเป็นบวบสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ ทุกคนก็นี่ อีกแป๊บเดียวก็นิ่มแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ บวบสุกแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ น่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะ เรียกแกงอ่อมปูนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็นลาบปูนะคะ ที่แม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนาะ ตอนแม่ทำถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ นี่ตอนทำเสร็จแล้วแบบนี้เลย